ยิ้มซะก่อนครับ โอ้โห สุดๆมา เอาแล้วเฮ้ยมา
มาแก
ดึกมาดอก ครับผมมื้อนี้เฮามาหา ปลาซิวครับมาไล่ปลาซิว
อะไรมาที่มันอะไรไปเยอะแล้ว
โอ้ยครับฝนตกครับหมายเฮามื้อนี้ตกกระบง
ไอ้เพี้ยนผมเอาบันไดเนาะ
ฝนตกแดดออกครับพี่น้องฝนตกแดดออก
เนี่ยเป็นตัวอย่าง ดีแล้วจับ
ครับผมเพิ่นมาหน้าครับเพิ่นมาหน้า มันพากันเห็นยังครับเนี่ย
มันแห่ครับมันแห่ครับ
ครับสอนบ้านเนี่ยครับ ไอ้ผู้มึงห้องมันนี่เราสิหัดบ้านแห่ ยิ้มซะก่อนครับ โอ้โห สุด
ฮวันครับฮวัน
ๆครับผม ฝนตก
วันนี้แตกแท้
ครับโอ้โหให้เหลวห้องมันนี่ครับ มา เอาแล้วเฮ้ยมา
มาแก
ดึกมาดอก
นี่แหละ บอลเราเวียงมาถึงจังไรเลยเรื่องมันเง่าเซวะ
ครับผม ปลาซิวอยู่ใส่
ก็ได้เจ๊
เรื่องฝนตกพี่น้องเอ้ยการได้ทำมันนี่ มาแล้วครับฝนพี่น้องเอ้ย ตกขึ้นมาทางก็ การได้ทำห้องที่ปัญหานี่นะครับ ครับผมตอนนี้ทำการกู้ดางแล้ว ฝนมาแล้วครับมาอยู่เขาครับตกกระโปรงห้องมานี่ไม้ห้อง เอาขึ้นมาพี่เอาขึ้นมาพี่ ผม
เอาแต่แบดโทษตับ
ครับผม
ได้หน่อยๆครับกู
ฝนตกกว้างครับเขาก็เลยได้กู้ก่อน นี่เป็นตัวยังไงพี่น้องเอ้ย นี่ตัวยังไงครับ ครับผม
กินเด้อบัดนี้
ผลงานวันนี้ อันนี้แค่รอบแรกครับรอบสองกำลังลง
ใครวันแบบนี้วันแบบสอง
ครับผม
นี่ครับมือกีตาร์ แขนซ้ายแรมก่อนบอสแบดคนหล่อ
ผมรอบสองเขาใส่ไปแล้ว ปลาซิว อันนี้เขาจะไปสายด้วยสองพี่น้องเอ้ย มันตกไปไหมพี่น้องเอ้ยทางอย่างยากยาก ครับผม โสกบุงสตูโสกบุงเขาสิมีการปลูกผักครับครับผม
ตั้งเครื่องโอ้โห
สายสองเขา
ยาครับยาไทยครับ
ระวังเรื่องคู่สานี่ อันตรายเลยคู่สานี่
ผมไทยแต่
คู่สานี่
ผมไทยแต่เอวี่ครับผมมาไทยคลิปครับ
เยโด
ยังก่อน
ครับผม
มันปลดออกได้ปะเนี่ยนี่ไงเนี่ย
มาขาเลย
นี่ยังตัวนี้ออกปะหลม
ยังให้ต้องเหมือนเชี่ยว
มันห่อนมันห่อนมันอยู่ในน้ำมันซิเอา
เลยมันเอิญ
เก็บความรู้เล็กๆนะครับ
ต้นหนูเองเลย
เก็บความรู้เล็ก
นี่พูดกับบัตรกกล้วยนะ
ไม่เคยเลยปลากกล้วยนี่ เออมันเกี่ยวอย่างเงี้ยเนาะ
ปลาซิวตัวนี้แบบ
เออสานี่มันเป็นที่
ๆสี่ดิโอ
ที่ไหนที่ติดหลายอยู่อ่ะ
ไปแล้วแม่เดี๋ยวตีแน่
ติดแล้วครับ
กินปลาเงี้ยไปกินปลาหน่อยครับมื้อนี้ โอ้ยก็จีไหลอยู่อ่ะ
มันหลุด
ไหลทางว่าไหนผม
หัวขาดสองถึงแล้ว
แสดงว่าแม่มันต้องยั่งเลยนี่
ปล่อยบ่เอาไปกินเลย
โอเค
ไหนขึ้นมาเร็วเสีย
ตัวนี้ก็ใหญ่ตัวนี้ ไหนมันจะตกนะ
ไปมันมาทางไหน
สถานีห้างครับ
ไล่อีกรอบนึงก็คือรถ ไปเฝ้าบุญเลย นั่นดีที่เสียงหน้า
สถานีห้างสถานีห้าง
คนห้วยห้วยที่ถึงโขกอย่างเรียนน้ำ
นี่นะครับครับเราใหญ่น้ำ
ไม่ได้น้ำ
ไปตกผู้พูนมาตกบ้านเว้ย พอเพิ่นบ่ทันเฮ็ดแล้วอยู่
คุณหัวเสร็จแล้ว
อ้อมบ้านแล้ว
อ๋อ
รอบนี้ได้ตัว
ก็10 ตัวหมด มันก็ขึ้นเลยที่ห้อง
7 8 9 10 11 12 14ตัวพุ่นน่ะ
ปวดรักบ่าที่ปวดรักคุยเก็บตรงนี้ มันเลยมันเลย
ครับ เส้นแบน เส้นแบนแล้วกูดังแบบ
รักกูรักแบบไหม
แล้ว ขาดเลย มันเลยครับมันเลย
ดังมันบ่มาตรฐานครับ
แน่
ดังมันบ่มาตรฐาน
เกินไป กูเห็นเลย
ครับผม สายนีห้างครับก็เลยสิเปลี่ยนหมองแล้วเปลี่ยนหมองแล้ว
นะครับผมฝ่ามือมาแล้วฝนตกห้ามครับผมแม่เมื่อไหร่ มือเตื้อไประบาดที่เนี่ย
เอาวาซิวไปข้างในไปเห็นยังเนี่ยกูไปก่อยตับมันแรง
ไก่ตับปลาชู ครับไก่ตับปลาซิวแมง ให้กินครับไก่ตับปลาซิว
ปลานิ่นตัวใหญ่กับว่ามันเอาไปกินประตูที่ตี
กินแต่ใส่นะครับปลานี่
นี่ให้หมากินครับ
พอเก็บไปทอด
ปลาซิวที่ร้อยนี่เพิ่นไปยังนะครับพี่ปลาตาย
ใจ
ปลาตายครับไม่ได้ร้อย ขาดออกซิเจนในประมาณ3 วีครับ
อธิบายปลาซิวนะครับ
นะครับปลาซิวมันเกิดจาก
ครับ
ปลาชะโดปอกไหมครับ
สรุปครับผม
แมนครับ
ครับผม เป็นไงครับปลาซิว
มันเล่เสื่องกับปลานิ่น
อ่า
ว่าปันว่าจันคือกว่าดิ
มันเลยออกลูกมาเป็นปลาซิวครับ
อ๋อ
แมนครับ
ปลานี่นี่สายพันธุ์โดยตรงมา
แมนครับมาจากประเทศญี่ปุ่นครับ
เยโดเอาอีก
ซื้อยังซื้อพันสายพันมัน
จำไม่ได้ครับ ของครับ
ตากด
ของครับชื่อเนี่ย
ฝากกดฝาก
กูเลยก็แค่กดกระดิ่ง